สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่าเขามีพิเศษอะไรในใจเกี่ยวกับคุณกับ 3 สำหรับไพ่ทำสมาธิให้นิ่งค่ะ เลือกไม่ได้ก็หยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่าเขามีพิเศษอะไรในใจเกี่ยวกับคุณนะคะ เรามาดูซิขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่ 1 เขามีพิเศษอะไรในใจเกี่ยวกับคนกองที่ 1 คะ โอ้ ออกมาแล้ว 2 เหรียญค่ะ Justice ราชินีดาบนะคะ ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ เขามีความรู้สึก 4 เหรียญแล้วก็ 5 เหรียญนะคะ คุณต้องตัดจบจากเขามาแน่นอนเลยนะคะ อย่างชัดเจนทีเดียวว่าเขามีพิเศษอะไรจากคุณเนาะ คุณต้องตัดจบจากเขามาแน่นอนเลยค่ะ คุณเป็นราชินีดาบนะคะ ธาตุลมนะคะ สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ขึงขังจริงจังนะคะ ตัดคือตัดจบคือจบชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้านะคะ ดูแลตัวเองดีมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะคะ Justice การได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ การพูดคุยกันอย่างประนีประนอม การเข้าใจ อยากปรับ อยากที่จะเหมือนกับว่าให้คุณกับเขาได้ลองนะคะ ลองจูนกันใหม่ ลองเข้าหากันใหม่ พูดคุยกันอย่างมีเหตุผลตรงไปตรงมานะคะ อยากประนีประนอมพูดคุยกับคุณ อยากขอความยุติธรรมในความสัมพันธ์กับคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขามีความรู้สึกคิดถึงคุณ อยู่ตรงนี้มีความรู้สึกลึกๆเชื่อมโยงระหว่างคุณมากๆ เป็นการรอคอยยังหวงแหนความสัมพันธ์นะคะ ยังหวงแหนหึงหวงคุณอยู่ไกลๆ ยังรอคอยโอกาสนะคะ ที่จะทำให้เรื่องราวคุณกับเขามันสามารถเดินไปต่อได้อย่างเป็น คู่กันจริงๆนะคะ อย่าง ทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขายังคงส่องและมองคุณ เพราะคุณสวยดูดีมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ คุณดึงดูดแล้วก็น่าหลงไหลมากๆจริงๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสนั้นหรือเปล่า แต่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังไม่ได้ให้ได้ดูแลได้ take care อะไรคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากที่จะได้ขอโอกาสนะคะ เข้ามาหาคุณ รอคอยโอกาสที่จะได้ให้คุณกับเขาเป็น10ถ้วย เป็นครอบครัว นะคะ สานความสัมพันธ์เป็นครอบครัวกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าขยับสถานะ หรือเดิน ไปข้างหน้านะคะ สร้างครอบครัวแล้วก็แต่งงานนะคะ มีลูกกับคุณนั่นเองนะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่คือเขามีพิเศษอะไรในใจเกี่ยวกับคุณ เขาอยากแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณนั่นเองนะคะ 10ถ้วย อยากเข้ามาดูแลปกป้องหัวใจของคุณ อยากเป็น Family Man ดูแลคุณนะคะ โอเค โอเค โอเคนะคะ ขอใบนี้ละกันนะคะ 1ใบ เห็นไหมนะคะ อยากให้คุณกับเขา เป็นครอบครัว อยากปกป้องดูแลคุณนะคะ และ ชีวิตความรัก เราก็ต้องดูแลนะคะ ครอบครัวของเราด้วยเช่นกัน เขาอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวของเขา แล้วเขาก็อยากมาดูแลคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปดั่งใจหวังที่เราตั้งใจไว้ ขอให้เชื่อและศรัทธากับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ พระเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลแล้วก็คุ้มครองคุณอยู่ อยากให้คุณได้ประสบความสำเร็จในชีวิต อยากให้คุณได้แต่งงานสร้างครอบครัว เพราะฉะนั้นนี่คือ เขามีอะไรพิเศษ เขามีพิเศษอะไรในใจเกี่ยวกับคุณค่ะ อยากแต่งงานสร้างครอบครัว10ถ้วยกับคุณนั่นเองนะคะ คนกองที่1คนกองที่1เนาะ เดี๋ยวขอไกด์แดนซ์1ใบดีกว่านะคะ พลังงานคนกองที่1ดีจังเลยนะคะ อยากแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณ อีโก้นะคะ อยากให้คุณกับเขาได้ลดอีโก้ลงเปิดใจไม่มีทิฐิต่อการเดินหน้านะคะ เป็นการพูดคุยนะคะ ประนีประนอม ปรับความรู้สึก ปรับความเข้าใจกันนะคะ อยากให้คุณกับเขาได้ไปต่อในถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัว หรือให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนกล่องที่1ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เขามีพิเศษอะไรในใจเกี่ยวกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ โอเค ไพ่ออกมาแล้วค่ะ The Star โอ้โห 2ใบก็เพียงพอแล้วนะคะ The Star ค่ะ การได้ฟื้นฟูความรู้สึกระหว่างคุณกับเขา การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่สวยงามเป็นดวงดาวสุกสกาวบนท้องฟ้า 10 ถ้วย เห็นไหมคะ ชัดเจนเลยนะคะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นกับคุณแบบมีความสุข กลับมาเป็นครอบครัว หรือว่าขยับสถานะแต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกกันนะคะ อุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นผู้ปกป้องดูแลและก็เทคแคร์คุณ อยากเป็น คนที่ดูแลคุณแล้วก็อยากให้คุณดูแลเขาเรามาดูแลซึ่งกันและกันได้ไหมนะคะ The Star นะคะแหมสวยงามจังเลยนะคะ อยากที่จะ ฟื้นฟูความสัมพันธ์ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะสองเหรียญหยินกับหยางเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขารักคุณคือคนที่ใช่ของเขาคือคู่ชีวิตของเขานะคะหยินกับหยางขึ้นเลยทีเดียวนะคะสองเหรียญ Infinity ความรู้สึกที่ไม่มีที่สิ้นสุดระหว่างคุณกับเขาไม่ว่าคุณกับเขาจะมีความแตกต่างกันแค่ไหนก็ตามทางไกลต่างชาติต่างภาษาคนคนนี้เป็น King of Pentacles นะคะราชาเหรียญผู้มั่งคั่งในตัวตนของตัวเองมีความคิดมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงิน support ดูแลตัวเองได้เป็นคนที่นิ่งมากมองความสัมพันธ์อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงจับต้องได้จริงๆไม่ให้ความฝันหรือความมโนกับ คนที่อยู่ตรงข้ามมากกว่าถ้ายังไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่วัตถุนิยมนะคะแล้วก็เป็นคนที่มั่นคงหนักแน่นเข้มแข็งนะคะดื้อเงียบมีความอีโก้มีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองเช่นกันนะคะและก็เป็นคนที่ดูแลคนรักได้เป็นอย่างดีซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวรักก็คือรักชอบก็คือชอบใช่ก็คือใช่เขาก็จะทำกับคุณแบบนั้นรู้สึกกับคุณแบบนั้นตลอดไปนะคะอาจจะดูนิ่งๆเฉยๆก็ตามแต่ก็คือรักเดียวใจเดียวนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นระดับผู้นำผู้บริหารหรือว่าคุณวุฒิวายุที่สูงกันกับคุณเพราะมีความหยินกับหยางมีความแตกต่างกันนะคะแต่ว่ามีความลงตัวมีความรู้สึกลึกๆในใจตรงนี้ที่รักและก็ คิดถึงคุณมากๆเลยทางไกลนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขาเป็นคนที่ popular เป็นคนที่โด่งดังหรือว่าเป็นคนที่แบบว่ามีฐานะดีนะคะถึงเขาไม่ได้เป็นระดับนั้นเขาก็สามารถ support ดูแลคุณได้เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ของเขาการขยันทำงานรู้จักเก็บเงินนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะคะยินหยางเลยทีเดียว8ถ้วย แน่นอนทำไมถึงขึ้น The Star มันอาจจะเป็นในเรื่องของคุณหรือเขา หันหลังใส่กันหรือว่ามันยังคงมีอะไรที่นิ่งๆเงียบๆมันเหมือนอะไรที่มันค้างคานะคะเขาอยากที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณอยากที่จะเดินหน้าไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณ แต่ มันก็อยากที่จะต้องเป็นต้องไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ไหมคะมีการ handle คนคนนี้เป็นคนที่มีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะมากมายก็ได้นะคะ handle ความรู้สึกการงานการบริหารการจัดการการคิดอะไรของเขาอย่างมากมายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเขาอยากเดินหน้าจีบคุณให้ได้อยากเริ่มต้นการสร้างครอบครัวการแต่งงานเพราะเขารู้สึกว่า คุณคือคู่ชีวิตของเขา คือคนที่ใช่ของเขา เขารักคุณแล้วก็มีความผูกพันกับคุณมากๆ Infinity ความรู้สึกที่ไม่สิ้นสุด ไม่สามารถที่จะตัดคุณออกไปจากความคิดหรือความรู้สึกได้ อยากที่จะเดินหน้าจีบกับคุณ ตอนนี้มันเป็น8ถ้วยแล้ว รอให้เป็น10ถ้วย แล้วก็ อยากที่จะทำสิ่งนั้นให้ได้นะคะ คนกองที่2ไพ่สวยงามมากๆเลยนะ นี่คือเขามีพิเศษอะไรในใจเกี่ยวกับคุณนะคะ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ตอนนี้ต้องเก็บเงินก่อนนะคะ Financial and Career นะคะ แน่นอนค่ะ ชีวิตความรักความสัมพันธ์ของเรา มันกระทบเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินด้วย ต้องสร้างฐานะนะคะ สร้างอะไรต่างๆ มากมายเลยทีเดียว กว่าจะต้อง ได้แต่งงานนะคะ ต้องเก็บเงิน ต้องมีอะไรที่มั่นคง Love yourself first ตอนนี้ต่างรักตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองปกป้อง take care ตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องของการเงินการบริหารการจัดการนะคะ เขาอาจจะต้องแบบหาเงินนะคะ เพื่อแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ หาเงินเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดี ตอนนี้ต่างเคารพแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ปล่อยวาง อะไรที่ยังไม่ใช่ก็ปล่อยไปก่อนนะคะ โฟกัสอยู่กับตัวเรา เพราะสิ่งที่ใช่ยังไงก็ใช่แล้วก็อยู่กับเราค่ะนะคะ คนกองที่2นี่คือ เขามี พิเศษอะไรในใจเกี่ยวกับคุณนะคะ อยากทำฝันระหว่างคุณกับเขาให้เป็นจริงมากๆเหลือเกินนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้เรามาดูซิว่าเขามีพิเศษอะไรในใจเกี่ยวกับคุณ นะคะ ขอละ โอเค ออกมาแล้ว1ใบ The Fool ค่ะ เขามีพิเศษอะไรในใจเกี่ยวกับคุณคะ คนกองที่3 The Fool 2ไม้เท้า Temperance 8ไม้เท้าค่ะ ราชาดาบธาตุลม เมถุนตุลกุม เขาเป็นธาตุลมค่ะ ธาตุลมธาตุไฟได้ทางไกลของคุณนะคะ เขาเป็นราชาดาบผู้ซึ่งมีตรรกะทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยเหตุผลเหนืออารมณ์ของตัวเองนะคะ มีความรู้มีความสามารถเก่ง นะคะ เป็นคนที่รู้เยอะรู้ไปหมด แล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ดี มีการพูดการจาที่เป็นลักษณะดีนะคะ เหมือนกับว่า เข้ากับคนอื่นได้ มองมุมมองของอีกคนนึงได้ดีขาดในเรื่องของความคิดนะคะ การคิดตรรกะประมวลผลทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมา มีความเท่ มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่มีอิสระในตัวตนของตัวเอง ชอบเดินทางทำนู่นทำนี่ ไม่อยู่นิ่ง ไม่อยู่เฉยนะคะ รักธรรมชาติ รักทะเล รักสัตว์นะคะ เป็นคนที่แบบว่าชิลๆ สบายๆ กับตัวตนของตัวเองนะคะ แล้วก็ เรื่องราวระหว่างเขามีการนิ่งการห่างกันออกไป หรือมีใครบางคนอาจจะรู้สึกว่า มันยังไม่ชัดเจนและไม่เคลียร์ เพราะฉะนั้นเขารอคอยการได้เป็นอิสระการเดินทางมาพบเจอกับคุณ อยากให้เรื่องราวความสัมพันธ์กับคุณได้พูดคุยกันนะคะ เป็นการพูดคุยกันอย่างกระจ่างและเข้าใจมากๆเลยอะค่ะ เหมือนกับว่าก่อนอันนี้มันอาจจะไม่เคลียร์ คุณอาจจะได้รับเมสเสจจากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะเขารอคอยการพูดคุยกับคุณอยู่ และการปรับความเข้าใจการเคลียร์ปัญหานะคะ 5 ดาบนะคะ เรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน เรื่องราวที่ทะเลาะกันนะคะ และ2ไม้เท้าคือการมองอนาคตนะคะ เขามองกับคุณไปยังอนาคต นะคะ เกี่ยวกับเหมือนกับว่า แพลน หรือวางแผนไว้ เป็นคู่ชีวิตเลยทีเดียว แต่วันนั้นมันจะไปถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ถึงอนาคตอันยาวไกล แล้วก็ไปแบบมีความสุข ไม่ต้องมีความ ปัญหาหรือว่าหึงหวงหรือว่าอะไรกัน ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลและก็เวลานะคะ แล้วก็ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันไปต่อได้ โดยที่ไม่ต้องแบบว่า คอยหวาดระแวงหรือ มีประเด็นอะไรที่มันรู้สึกดราม่า ซึ่งตัวตนของเขาเป็นธาตุเป็นราชาดาบนะคะ เขาจะเป็นคนที่แบบนิ่งมาก แล้วมีความสงบมาก ถ้ารู้สึกว่าดราม่าหรือว่าอะไรเขาอาจจะนิ่งไปเลย เพราะเขาเป็นคนที่มีเหตุผลสุดๆนะคะ เวลาที่เขาจะคิดกับคุณเวลาที่เขาจะคบคุณ เขาจะต้องคิดละนะคะ ประมวลผลไตร่ตรองแล้วว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ คุยกัน คุณกับเขาเป็นคู่ชีวิตกันได้ ไปต่อในเรื่องของอนาคตได้นะคะ เขาถึงจะ เดินหน้าจีบหรือว่า จะสานความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้ขึ้นอยู่ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวล ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะดูนิ่งๆ ดูไม่ค่อยโรแมนติก นะคะ เพราะว่าเขาจะข่มอารมณ์ของตัวเองได้ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากคุยกับคุณ แล้วก็อยากที่จะเคลียร์ปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ เดี๋ยวขอ Romance Angel 2 ใบ Engagement อย่างที่บอกค่ะว่าเขามองคุณกับ เขาไปถึงเรื่องอนาคต คู่ชีวิตนะคะ การมั่นหมาย getting to know each other เรียนรู้ซึ่งกันและกันและอยากไปต่อกับคุณมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณหรือเขาจะเป็นธาตุไฟหรือธาตุลมอะไรก็แล้วแต่เป็นคนทางไกลนะคะ อย่างที่บอกไป เขามีพิเศษอะไร ในใจเกี่ยวกับคุณ คือการมองไปยังอนาคตเป็นคู่ชีวิต การได้มั่นหมาย การได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเพิ่มเติมนะคะ ด้วยเหตุผล ไม่ใช้อารมณ์อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าถ้ามีอารมณ์อาจจะนิ่งเงียบ แล้วก็รอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุยแล้วก็เคลียร์ นะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่มีเหตุผลมากแล้วก็นิ่งมาก มีความเป็นผู้ใหญ่มาก เขาดูเท่ดูหล่อดูดีมากๆ แล้วเป็นคนที่พูดจาหรือว่าใช้คำพูดใช้การพิมพ์ข้อความได้อย่างเฉลียวฉลาดนะคะ มีความรู้มีความสามารถ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานของคนกองที่3นะคะ เขามีพิเศษอะไรในใจเกี่ยวกับคุณ แม่วางแผนไว้จะได้มั่นหมายกับคุณซะละนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้ว คนกองที่ 3 ว่าคุณจะ say yes หรือ say no นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ